สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนหน่วยง่าย ๆ กันนะคะ รับรองว่าทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วทำเป็นแน่นอน จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้เทคนิคต้องจำค่าเหล่านี้ ให้ได้ก่อนนะคะ เมื่อจำกันได้แล้ว มาเริ่มเรียนรู้เทคนิคกันเลยค่ะ
เทคนิคคือ หน่วยเดิม คูณ หน่วยที่ต้องการเปลี่ยน แล้วหารด้วยหน่วยที่ต้องการเปลี่ยน ฟังดูแล้วอาจจะดูงงใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น ห้าจุดสี่ นาโนเมตร เปลี่ยนให้เป็นกิโลเมตร ขั้นตอนแรกนำ ห้าจุดสี่ นาโนเมตร คูณ กิโลเมตร หารด้วย กิโลเมตร ขั้นตอนต่อไปตัดหน่วยที่เหมือนกันออก ในที่นี้ก็คือหน่วย m เมตร จากนั้นทำการแทนค่าโดยนาโนมีค่าเป็น สิบ ยกกำลังลบเก้า และกิโลมีค่าเป็น สิบ กำลังสาม เมื่อแทนค่าตัวแปรแล้วก็จะได้เป็น ห้าจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบเก้า หารด้วย สิบ กำลังสาม หน่วยเป็นกิโลเมตร เมื่อคำนวณออกมาแล้วคำตอบจะเท่ากับ ห้าจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบสอง กิโลเมตร
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ